สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ EP ที่ 2 นะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ เราก็ยังจะอยู่กับอัลกอริทึมนะครับ แล้วในชั่วโมงนี้นะครับ เราจะมาทราบกันว่านะครับ วิธีหรือกระบวนการแก้ปัญหานะครับ แบบอัลกอริทึมนะเราสามารถแบ่งออกได้กี่ประเภทนะครับ อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปทราบนะครับว่ากระบวนการแก้ปัญหาของอัลกอริทึมนะครับ มีกระบวนการหรือวิธีการอะไรบ้างนะครับ มีแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นครูปาขอ ทบทวนในคาบที่แล้วก่อนนะครับว่าการแก้ปัญหาโดยอัลกอริทึมนะครับ เราจะเริ่มจากกระบวนการแก้ปัญหาอย่างไงประเภทไหนนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ามีทั้งหมดกี่วิธีนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราต้องทำความเข้าใจกับปัญหาเสียก่อนนะครับ ว่าปัญหานั้นคือปัญหาประเภทไหนนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เรามาดูกันนะครับ พอเราทราบและทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาคิดหาวิธีการแก้ไขปัญหาว่า มันมีหลายวิธีไหมในการแก้ปัญหาปัญหานี้ที่เราอยากจะรู้นะครับ ก็มาดูข้อที่3นะครับ หลังจากที่คิดวิธีแล้วนะครับ เราก็มาเรียงลำดับขั้นตอนการทำงานหลังและก่อนก่อนและหลังนะครับ ในแต่ละวิธีที่เราคิดขึ้นมาได้หลาย ๆ วิธีเนี่ย วิธีไหนที่ดีที่สุดนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ ขั้นตอนที่4เราก็จะมาดูกันว่านะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทบทวนนะครับ ทบทวนว่า3ขั้นตอนที่คิดมาเนี่ยนะครับ มันโอเคไหมมันถูกต้องไหมนะครับ พอขั้นที่5นะครับ ขั้นที่5เราก็ต้องมาตรวจสอบดูว่า วิธีการทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นยังไง และขั้นตอนไหนที่ต้องมีการแก้ไขนะครับ ขั้นตอนที่ 6 คือ เลือกวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ในหลาย ๆ วิธีที่เราคิดมาเนี่ยนะครับ เอาไปทำเป็นผลลัพธ์นะครับ เอาไปทำเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ นะมาถึง อัลกอริทึมนะครับที่ครูปาบอกไปตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วนะครับเขาบอกว่านะครับ อัลกอริทึมเนี่ยนะครับ สามารถ ทำได้3อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการเขียนด้วยข้อความนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ2นะครับ แสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode นะครับ รหัสจำลองก็คือเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปใน สัปดาห์ถัดไปนะครับ 3 แสดงอัลกอริทึมด้วยผัง flowchart นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับ ไปกันเลยนะ ก่อนอื่นต้องมาดูคำอธิบายกันก่อนนะครับ ว่าการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับเขาบอกว่า เป็นการแสดงขั้นตอนการทำงาน ในลักษณะการบรรยายเป็นข้อความด้วยภาษาพูดใดๆ เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น หรือภาษาจีนนะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของผู้เขียนอัลกอริทึมนะครับ มักเขียนบรรยายขั้นตอนการทำงานเป็นข้อๆนะครับ เช่นนะครับ เราจะปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งเราจะต้องทำยังไงนะครับ 1. ขุดหลุมนะครับ 2. ใส่ปุ๋ย 3. นำต้นไม้ลงหลุม 4. กลบดิน 5. ปักหลักยึดต้นไม้ 6. รดน้ำต้นไม้เนี่ยก็จะเป็น ลำดับขั้นนะครับ แสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจถ้ายังมองไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เป็น วิธีการต้มไข่นั่นเองนะครับ หลายๆคนเด็กๆหลายคนคงต้มไข่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าไข่ต้มไม่เป็นบ้างนะครับ มาดู วิธีการนะครับ มันเอาแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับเขาบอกว่า มี ลำดับแรกนี่คือเราต้องลำดับก่อนนะครับ แล้วเรา process สุดท้ายเราจะได้อะไรนะครับ เป็นขั้นตอนการทำงานนะครับลำดับแรกเขาก็จะเตรียม ส่วนประกอบนี่คือการลำดับนะครับ และอุปกรณ์เตรียมไว้ทั้งหมดนี้เขาลำดับขั้นไว้แล้วนะครับ ว่าเขาจะต้องทำอะไร process และผลลัพธ์ที่ได้คือเขาต้องได้ไข่ต้มนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมส่วนประกอบและอุปกรณ์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการลำดับนะครับ ต่อไปนะครับข้อ2นะครับเขาจะขั้นตอนการทำงานนะครับ ขั้นตอนก็จะเริ่มจากการ เติมน้ำในหม้อนะครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ นำหม้อตั้งบนเตาแล้วก็เปิดไฟนะครับ เมื่อน้ำเดือดจับเวลาอีก4นาทีปิดไฟนะครับ แล้วก็นำไข่ที่ได้เนี่ยไปต้มสุกเราก็จะได้กินไข่กันนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้ายังมองไม่เห็นวิธีการต้มไข่คุณครูปามีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ทุกเช้าแม่จะต้มไข่ให้นาวินรับประทานเป็นอาหารเช้าสองฟองคู่กับเมนูอื่นๆ
แม่ครับ ผมอยากต้มไข่ให้อร่อยเหมือนกับที่แม่ต้ม ผมต้องทำอย่างไรครับ
หนูทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะจ๊ะ
นาวินจึงมีความคิดว่าจะต้มไข่อร่อยเหมือนกับแม่นั้นต้องทำอย่างไรนะ เพื่อนๆมาช่วยนาวินเขียนอัลกอริทึมเรียงลำดับขั้นตอนการต้มไข่กันเถอะ อัลกอริทึมคือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับขั้นตอนวิธีในการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและชัดเจน ขั้นที่ 1 ทำความเข้าใจกับปัญหา ขั้นนี้เราจะต้องทำการพิจารณาว่าเราจะทำอย่างไรให้ไข่ไก่ดิบสุกได้และน่ากิน วิธีที่ไข่ไก่ดิบจะสุกได้มี2วิธีคือ วิธีที่ 1 เติมน้ำและใส่ไข่ลงไปในหม้อ วิธีที่ 2 เติมน้ำมันและใส่ไข่ลงไปในกระทะ น้องๆคิดว่าวิธีไหนนาวินจะได้ไข่ต้มที่อร่อยเหมือนกับแม่ทำ นาวินควรเลือกวิธีต้มไข่ด้วยหม้อต้มจึงจะได้ไข่ต้มตามที่ต้องการ ขั้นที่ 3 เรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลังในแต่ละวิธีการ เมื่อต้องการต้มไข่จะมีขั้นตอนดังนี้ 1. เตรียมส่วนประกอบและอุปกรณ์ ประกอบด้วย น้ำ ไข่ไก่ดิบ และหม้อต้ม 2. เติมน้ำใส่หม้อ จากนั้นใส่ไข่ 3. นำหม้อตั้งบนเตาและเปิดไฟ 4. เมื่อน้ำเดือดครบเวลา 4 นาที จึงปิดไฟ 5. นำไข่ที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อ ขั้นที่ 4 ทบทวนขั้นตอนในแต่ละวิธีการอีกครั้ง 1. เตรียมส่วนประกอบและอุปกรณ์ 2. เติมน้ำใส่หม้อ จากนั้นใส่ไข่ 3. หม้อตั้งบนเตา และเปิดไฟ 4. เมื่อน้ำเดือดครบเวลา 4 นาทีจึงปิดไฟ 5. นำไข่ที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อ ขั้นที่ 5 ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนในแต่ละวิธีการ เราได้ไข่ต้มสุกตามที่ต้องการ
เย้ ได้ไข่ต้มเหมือนกับที่แม่ทำให้กินทุกเช้าเลย
การใช้ข้อความแสดงลำดับและขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนนั้น ทำให้ผู้อื่นหรือผู้ที่สนใจสามารถอ่านและทำความเข้าใจเพื่อนำไปปฏิบัติตามได้ การแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมนี้ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้กับปัญหาทั่วไปของนักเรียนในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย
เป็นไงกันบ้างครับ ชมวิดีโอเสร็จไปแล้วนะครับ เราก็จะรู้วิธีการต้มไข่อย่างถูกวิธีนะครับ ลองไปทำดูนะครับว่า เราจะได้ไข่เหมือนที่เขาทำออกมาไหมนะครับ หลังจากนี้นะครับ คุณครูปามีงานอีกแล้วนะครับ มีงานอีกแล้วนะครับไม่ต้องทอดไข่มาให้คุณครูปาดูนะครับ ในคาบที่แล้วมีเพื่อนบางคนของเราทอดไข่มา แต่ก็เยี่ยมมากครับผมได้เป็นไข่ผลลัพธ์ที่ถูกต้องคือไข่นะครับไข่เจียวหอมๆอร่อยๆนะครับ วันนี้มีงานอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะต้องเข้าไปทำงานนะครับ เป็นการลำดับข้อความนะครับฟังดีๆนะครับ เป็นการลำดับข้อความนะครับ การเจียวไข่เหมือนเดิมนะครับ แต่คุณครูปามีโจทย์ให้นะครับว่า ให้นักเรียนนะครับ ทำวิธีไหนก็ได้นะครับในขั้นตอนทั้ง8ขั้นที่คุณครูปาจะให้นะครับ โปรเซสงานให้ได้ว่าขั้นตอนไหนนักเรียนคิดว่าจะได้กินไข่เจียวเร็วที่สุดนะครับฟังดีๆนะ ขั้นตอนทำยังไงก็ได้นะครับแต่ให้ได้ไข่เจียวนะครับ เร็วที่สุดนะครับแล้วเราจะมาดูกันว่าจะมีคนถูกเยอะถูกน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หรือว่าการสอนชุดนี้นะครับคุณครูปาขอจบ การสอนในสัปดาห์นี้นะครับในชั่วโมงนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย